สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่เจ็ดร้อยยี่สิบค่ะ เจ็ดสองศูนย์นะคะพี่ๆขาประจำเย็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เช่นเคยน้องระพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะเย็นนี้หนึ่งชุดนะคะพี่ๆขาสี่สิบ อ่าขออภัยค่ะ สามสิบ รายการเปิดรายการละ สามร้อย บาททุกองค์ สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะพี่ขาน้องรับพีได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะพี่ขา นี่เก่าๆสวยๆหลายรายการเลยนะคะพี่ขาชอบรายการไหนสนใจรายการไหนโทรทักไลน์หาน้องรับพีนะคะ ศูนย์เก้าเก้าค่ะ ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งศูนย์เก้าสองห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์นะคะส่งฟรีมีปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มค่ะก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องระพีกันด้วยค่ะหนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นนะคะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป เก้าโมงเช้า เก้าโมงครึ่ง สิบโมงประมาณนี้นะคะพี่ขาน้องระพีให้เวลาตอนเช้าไม่ชัวร์นะพี่นะพอดีไปส่งคุณพ่อที่โรงพยาบาลนะคะพี่พี่ขา อ่ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป ห้าโมงเย็นค่ะ ติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะพี่พี่ขารายการที่หนึ่งเหรียญหลวงพ่อแดงยานวิลาศปีศูนย์สามค่ะ เหรียญเก่าเหรียญสวยนะคะพี่ขารายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สองเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหลังเป็นฉอชิงค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สององค์ห้าร้อยบาท รายการที่สามค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี่ช้างแบบนี้ค่ะ นี่ สามร้อยบาทนะคะ สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะ ด้านในเนื้อจะเป็นออกมันเงานะพี่นะ สมเด็จเก่ามาในเลี่ยมนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทแล้วจัดส่งฟรีรายการที่ห้าค่ะ สมเด็จเก่ามาคู่กันค่ะพี่ขา ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ รายการที่หกเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังมีอักขระภาษาไทยหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นอ่าเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา วัดช้างให้ส่วนด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมปีศูนย์แปดค่ะ งานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่ขาสามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ รายการที่แปดค่ะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะ ด้านหน้ามีเป็นปิดทองนะคะพี่ขา ติดแผ่นทองส่วนด้านหลังมีตรายางประทับแล้วก็มียันค่ะ เก่านะคะพี่ขาเก่าสวยเลยสามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้าค่ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อกวยค่ะ เก่าๆแบบนี้นะคะตะกรุดหลวงพ่อกวย มีต่อโค้ดแล้วก็มีรอยจานแบบนี้ค่ะ ความยาวอยู่ที่เก้าเซนนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆสามร้อยบาทนะคะ สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามมีรอยจานแบบนี้ค่ะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีปีหนึ่งแปด ด้านหลังเป็นพัดยศแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะพี่พี่ขาสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสองเป็นเหรียญอ่าหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระรุ่นแรกค่ะนี่ มียันตรงหน้าเสือด้วยนะคะ รายการที่สิบสามเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่หมุน มีต่อโค้ดนะคะปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ ด้านหลังนะคะ มียันแบบนี้เลยมาในเลี่ยมสามร้อยบาทค่ะ มาคู่กับรายการที่สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนค่ะ รูปหล่อหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขาวัดบ้านจานศรีสะเกษค่ะ สิบห้าเหรียญหลวงพ่อผางค่ะ วัดอุดมคงคาคีรีเขตปีหนึ่งสอง เหรียญหลวงพ่อผางนะคะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทสิบหกค่ะ เหรียญแปะลงสีปีหนึ่งเก้ารุ่นแรกค่ะ ขออนุญาตด้านในนะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะ เหรียญแปะลงสีรุ่นแรกนะคะพี่ๆขา ปีหนึ่งเก้านะคะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทจะมาพร้อมกล่องนะคะพี่ๆขาสวยๆนะพี่นะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยจะเปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ ไปต่อรายการที่สิบเจ็ด เหรียญหลวงปู่ทวดบัวข้างค่ะ มาในเลี่ยมนะคะ ด้านหลังปีสองศูนย์ค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาท รายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดจะเป็น เหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ เหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะ ด้านหลังมียันแบบนี้ สามร้อยบาท เหรียญเก่าสภาพใช้นะคะ สิบเก้า หลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์มาในเลี่ยมแบบนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ เป็นปิดตาหลวงพ่อแพรค่ะ ยี่สิบจะเป็นปิดตาหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะ ด้านหลังมียันด้วยนะคะ ภาษาไทยหลวงพ่อแพรค่ะ ยี่สิบเอ็ด เป็นรูปถ่ายค่ะของหลวงพ่อคูณ สวยนะคะพี่ขาเข้ากรอบไม้แบบนี้เลย นี่ด้านหลังค่ะมียันด้วย รูปถ่ายหลวงพ่อคูณนะคะพี่ขารูปภาพไม่ชัดยังไงโทรเพิ่มโทรทักไลน์เพิ่มเติมมานะคะพี่พี่ขารูปถ่ายหลวงพ่อคูณ นี่เก่าสวยนะพี่นะ สวยมากค่ะพี่ขาสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อปานค่ะ เหรียญเก่าสภาพใช้ด้านหลังค่ะ ด้านหลังมียันนี่ค่ะ ยันสามแถวแบบนี้แล้วก็มี รูปแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ ยี่สิบสาม เป็นจอบหลวงพ่อไปมาพร้อมกล่องค่ะ จอบหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะพี่นะ สองสี่เจ็ดแปดนะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลย สามร้อยบาทแล้วจะส่งให้พี่ๆฟรีเลยจ้ะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ เป็นสมเด็จหล่อ ยี่สิบสี่ จะเป็นสมเด็จหล่อด้านหลัง เขียนว่าวัดลอนพัทลุง สองห้าศูนย์เก้า แล้วก็มียันค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ ยี่สิบห้า เป็นนกคุ้มค่ะพี่ขา นกคุ้มมีความเชื่อว่า อ่า เรียกทรัพย์ ใครที่ค้าขายนะคะพี่ขา นี่ เขาแนะนำให้พี่ๆที่ค้าขายนะคะพี่ขา นี่มีไว้นะคะพี่ขา มีไว้บูชานะพี่นะ นี่ นกคุ้มนะคะพี่ขาสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ขายดิบขายดีนะคะพี่ขาเงินทองไหลมาเทมานะพี่นะ รายการที่ยี่สิบหกเป็นขุนแผนอุ้มนางค่ะ อุ้มนางขี่ม้าแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นหนุมาน อ่าขออภัยค่ะเป็นกุมาร มาพร้อมเลี่ยมนะคะสามร้อยบาทจ้ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญอายุยืนต่อโค้ดซ้ายขวาเลยค่ะ ของหลวงพ่อพัดนะคะพี่ขาวัดห้วยด้วน ต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังด้วยค่ะ เก่าสวยสามร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ ยี่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ปีสองหนึ่งนะคะสามร้อยบาท ยี่สิบเก้าค่ะเป็นสมเด็จแตกลายงา วัดละคังนะคะพี่ขา มาพร้อมกล่อง เนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ขาด้านหลังชัดเจนแบบนี้เลย สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สามสิบค่ะพี่ขาจะเป็น งานสมโภชหนึ่งร้อยเก้าสิบปี แห่งชาตะของสมเด็จโตนะคะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดวัดชัยโยวิวรวิหาร มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะหนึ่งองค์สามร้อยบาท ด้านหลังมีตรายางแบบนี้สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ โอเคนะคะพี่พี่ขาชอบรายการไหนโทรทักไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ค่ะสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ